อย่าควรที่นอน มิกิ อย่าควรที่นอนไม่เอานอนลูกนอน นอนอย่าควร อย่า ตีนะ ตีนะ ดุอีกเถียงอีกเถียงหมาอีก นอนลูกนอน อย่า จะร้องทำไม เนี่ยเถียงมามาเถียงมามา เถียงมามาทำไมลูก เถียงมามาทำไม ทำไม ร้องทำไมลูก นอนอย่าควรที่นอน นอนเฉยๆ นอนนี่ดึกแล้ว ทำไม ตีอะตีนะตีนะบอกแล้วว่าอย่าควรที่นอน